ทียบเสียงภาษาอังกฤษเป็นไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไง แล้วมันใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็วันนี้กันเอาตัวเอกสารอันนี้มาให้ดูนะ ซึ่งเป็นเอกสารในคอร์ส เดี๋ยวเอามาสอนให้ทุกคนบางส่วนละกัน ซึ่งกันคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักตัวอักษรทั้งหมดในภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือถ้าตามที่เราเรียนมาพยัญชนะไม่ใช่พยัญชนะสิ อักษรในภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 26 ตัวใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็จำมาตลอดว่าแบ่งมาเป็นสระ 5 ตัว แล้วก็ที่เหลือ 21 ตัวก็จะเป็นพยัญชนะใช่ไหม ตอนนี้ให้จำแบบนั้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวหลังๆคลิปถัดไปอ่ะเดี๋ยวกันก็จะมาเฉลย แต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในจุดเนี้ยก็คือการจำแยกไปแบบนี้ก่อนอ่ะซึ่งเรากลับมาดูที่สไลด์อันนี้นะคะ ทุกคนจำที่กันบอกว่าอักษร 3 ชุดได้ใช่ไหมที่กันมีคลิปคลิปหนึ่งในช่องอะค่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นอักษร 3 ชุดที่กันเอามาประกอบรวมร่างไว้แล้วเนี่ย 1 2 3 แต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ยมันจะมีชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 อย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ซึ่งเบื้องต้นอะจำให้ได้ก่อน ถ้าเกิดว่าใครยังจำไม่ได้นะ ก็เหมือนเดิมเลย ทุกคนกลับไปย้อนดูคลิปที่กันสอน กันก็ออกเสียงให้ฟังด้วยเนาะว่าแบบA เขียนยังไงลากยังไงนะคะ คือสอนไว้หมดแล้ว ทีนี้คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกันว่าถ้าเราผ่านการท่องจำตรงนั้นมาแล้ว ก็คือตอนนี้สามารถจำได้แล้ว จำได้แล้วนั่นหมายความว่าเขียนถูกต้องแล้วนะเนี่ยนะตัว A มันเขียนแบบนี้ตัว B เขียนแบบนี้อะไรเงี้ย คือจำได้เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะมาคลิปนี้นะคะอ่ะ สิ่งที่อยากจะให้แยกต่อก็คือไอสระ 5 ตัวในภาษาอังกฤษที่เราจำกันมาตลอดชีวิต A E I O U นั่นแหละนะคะ แยกมันออกมาก่อน กันจะใส่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้อ่ะ อันนี้ตัวที่ 1 นะ A E I แล้วก็ O ก็ตัวสุดท้ายก็คือ U เนาะอ่ะโอเค ตอนนี้เราได้แล้วสระ 5 ตัวที่เราจะคัดมันออกมาก่อน อันเนี้ยที่กันใส่เอาไว้ในกล่องแบบนี้ก็คือกันอยากจะแบบแยกมันออกไปก่อนนะคะ ทีนี้เราลองมาโฟกัสตัวที่เหลือกัน เดี๋ยวกันพาไปดูอีกสไลด์หนึ่งเพื่อความรวดเร็ว หลังจากที่เราแยกออกมาแล้ว แยกออกมาได้เรียบร้อย มันจะกลายเป็นหน้าตาประมาณนี้ ตัวที่เป็นสระเนี่ยก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนไม่ได้ไปแก้อะไรมันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่การเพิ่มเข้ามาก็คือ ให้ทุกคนสังเกตว่ามันจะมีตัววงกลม วงกลมวงกลมแบบนี้เพิ่มเข้ามา ก็คือจะเป็นตัว C ตัว G ตัว H ตัว Q ตัว S ตัว V ตัว W แล้วก็ตัว X แล้วก็ตัว Y มันเป็นตัวพิเศษ มันไม่ได้เป็นเหมือนกับตัว B บอยไม้อย่างนี้ มันสามารถที่จะเป็นเสียงอื่นได้ กันก็เลยแยกออกมา ให้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอย่างคลิปที่แล้ว ไม่ที่แล้วหรอก คลิปเมื่อนานมาแล้ว ของการที่กันมาสอนเรื่องการเทียบเสียงอย่างเงี้ย มันก็จะมีเสียงค้านบางอย่างว่าแบบแต่ว่าตัวเช่นตัวนี้ตัว G อย่างเงี้ย ตัว G มันไม่ใช่กอไก่หรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างชื่อกันอย่างเงี้ย G U N อย่างเงี้ยอ้าวก็กันอะถ้าเราเขียนด้วยเสียงของมันว่าตัว G อะมันกลายเป็นจอจานนี่ อย่างนี้คือยังไงมันอาจจะงงได้ใช่ไหม เพราะงั้นกันก็เลยใช้วิธีการว่าโอเค ตอนนั้นคือกันก็สอนไปไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นเนาะ เหมือนเอาสิ่งที่แบบมันอยู่ในหัวทันทีอะสิ่งที่มันอยู่ในหัวทันทีในตอนนั้น แล้วก็เอามาทำเป็นคลิปสอนนะคะ สอนในคอร์สด้วย สอนส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นก็ได้ตกตะกอนมากขึ้นว่า อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันแยกให้เลยแล้วกันว่าแบบมันมีตัวที่มันสามารถเป็นได้สองเสียงด้วยนะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะงั้นตรงเนี้ยให้ทุกคนอันนี้แคปจอไปเลยก็ได้ค่ะ ว่าแบบมันจะมีตัวที่แบบมีตัวพิเศษอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดถึงตัวพิเศษก่อน เราเอาแค่ตัวที่มันตายตัว อันนี้เรา mark ไว้ก่อนนะคะ เรา mark ไว้ก่อนว่าไอ้วงกลมที่การวงไว้ให้เนี่ย มันคือตัวที่อีกหน่อยเนี่ย มันจะมีเสียงอื่นด้วยเนี่ย แต่วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน เราเอาแค่ตัวที่มันสามารถถอดออกมาเป็นเสียงนั้นได้เลย ตัวนี้ตัวที่หนึ่งเลย ตัว B บอใบไม้ ตัว D ก็คือจะต้องเป็นอะไร ตัดอันนี้ออกเป็นดอเด็ก ตัว F ต้องตัดทั้งออ่างตัดสระเป็นฟอฟันนั่นเองสองตัวนี้ข้ามไปก่อน สระก็บล็อกมันไว้ก่อน ถัดมาเป็นจอจานนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันตายตัวนะคะ ก็เป็นคอควาย อันนี้ตัดสระตัดออ่างก็จะเหลือลอลิง ถัดมา อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสระ มันเป็นส่วนหนึ่งของสระเอะไง ก็จะเหลือมอม้า อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเหลือนอหนูนะคะ อันนี้ตัดออกไป ก็จะเหลือพอพาน ตัดแบบนี้ก็จะเหลือรอเรือ อันนี้ก็เป็นสระ ก็เป็นตัวทอตัวสุดท้ายแล้ว อันนี้เทียบเป็นซอนั่นเอง อันนี้คือพื้นฐานมากๆที่อยากให้ทุกคนอะมองให้ออกก่อนว่าหลักการมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะงั้นตัวไหนที่มันตายตัวเนี่ยจำมันไปได้เลย พอเราแยกออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคน พอแยกออกมาปุ๊บเนี่ยให้เราเอาจากเมื่อกี้อะเอามาใส่ในนี้ ตัว C อะการก็แทนด้วยวงกลมเนาะ เพราะเมื่อกี้เราอะวงล้อมมันเอาไว้นะคะอะถัดมา D ก็คือดอเด็กนั่นเอง อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมไปก่อน เรายังไอตัวที่มันเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย คือการแค่พยายามเอาสัญลักษณ์มาใส่เอาไว้เพื่อเราไม่ต้องไปโฟกัสมัน เรามองข้ามมันไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องให้ความสำคัญ เอาแค่เนี้ยให้เห็นปุ๊บแล้วก็นึกเสียงออกเลยอะเห็นตัว D ปุ๊บรู้เลยอะฉันจะต้องเริ่มสะกดได้แหละ มันต้องมีดอเด็กอยู่ในนั้น อะมาตัว F ก็เป็นฟอฟันนะคะ ถัดมา G H ข้ามไปก่อน I ข้ามไปก่อน J จอ A J อะจอจาน K คอ A K ก็คอควาย L ตอนที่เราเขียนเทียบไทยอ่ะเราเขียนด้วยลอลิงเนาะก็เลยต้องเป็นลอลิงนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว L อ่ะด้วยความคนไทยอ่ะเราจะชอบออกเสียงมันว่า L ที่เป็น O L W อ่ะแล้วก็บางคน N ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ เราต้องจำใหม่นะ ตอนที่มันสะกดอ่ะมันสะกดด้วยลอลิงแบบนี้ เออ มันก็เลยต้องเป็น L L นะคะ จะไม่ใช่ L หรือว่า N จำใหม่ โอเคอ่ะต่อมาตัว M ก็คือมอม้า ตัว N ก็คือนอหนูตัวนี้ข้ามไปก่อน ตัว P คือพอพาน ตัว R คือรอเรือ S ข้ามไปก่อน T คือทอ แล้วก็ถัดมา U V W X Y ข้ามไปก่อน สุดท้ายคือ Z หรือว่า Z นั่นแหละ แต่ว่าเราจะใช้ Z เพราะว่าเราจะได้จำได้มากขึ้น อ่ะโอเค ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราเริ่มจำได้แล้วว่าแบบ อ๋อ อันเนี้ยเสียงมันเป็นอย่างนี้เอง แต่ทีเนี้ยกันว่ามันต้องมีคนที่สงสัยแน่เลยว่าแบบตัวอื่นๆในภาษาไทยล่ะ กันพามาดูหน้านี้ อ่ะ ตามในหนังสือนี้นะ ตามในหนังสือเรียน กันก็จะเขียนไว้ให้แหละสำหรับตัวไทยอื่นๆ ใดๆ ที่ไม่ได้เอ่ยถึงในคลิป ก็คือคลิปในคอร์ส คลิปสอนนะคะ ก็คือ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมันทุกคน คือให้จำแค่ตัวที่ควรจำ ความพีคคือตัวภาษาอังกฤษกับตัวภาษาไทยอ่ะ มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าอักษรภาษาไทยอ่ะมีหลายตัวที่เสียงมันเหมือนกัน อย่างเช่นเสียงทออย่างเงี้ย มันมีตั้งกี่ตัวที่แบบเสียงมันเหมือนกันเลย มีทอทงก็เสียงทอ ทอผู้เฒ่าก็เสียงทอ ภาษาไทยอ่ะที่เรามองเห็นว่าแบบเออทำไมมันมีตั้งแบบสี่ตัว มันมีแบบพยัญชนะเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเสียงมันซ้ำ ภาษาเขียนของเราอะค่ะ มันมีมิติที่หลากหลายมากกว่า คือคำศัพท์ในภาษาไทยเราอะเวลาเราหยิบมาสักคำหนึ่งอะแล้วก็เอามาอ่านนะคะ เราจะเห็นว่าเออบางคำแบบมันไม่ได้อ่านแล้วมันตรงตัว มันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าคำอ่านขึ้นมา โอเค กลับมาที่หน้านี้นะคะ ทีเนี้ยหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเออแต่ละตัวเสียงมันเทียบออกมาเป็นเสียงไทยได้ยังไง เดี๋ยวกันจะมาเหลาให้นิดนึง <laughs> เหลาเสียงให้นิดนึงว่าเวลาเราไปอ่านแล้วเราไปเจอเสียงของมันอะมันจะเป็นประมาณไหน เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นเสียงเหมือนกันซะทีเดียวกับไทยเลยนึกออกไหมพอยสำคัญก็คือเสียงของมันนะคะ เดี๋ยวกันยกตัวอย่างให้ทีละตัวเลยนะ อย่างเช่นตัว B อย่างเงี้ย เช่นคำว่าgrab ทุกคนจะเห็นว่าถ้าเราพูดเป็นแบบคนไทยพูดอะเราจะเรียกว่า grab เลย แต่ว่าเสียงที่มันลงท้ายด้วย B อ่ะฝรั่งอ่ะเขาจะมีเสียง b เพราะงั้นเวลาเราอ่านนะคะมันก็จะเป็นเสียงแบบ grab มันจะมีแบบ นิดนึง เวลาเราเม้มปากอ่ะแล้วก็เป่าออกมานิดนึงอ่ะมันก็จะเป็นเสียงแบบ grab เออ ให้แบบมีเสียงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคนไทยเราเรียก grab เลย เสียงเราจะจบลงเลย เสียงคนไทยมันจะมาแบบ grab แต่เสียงฝรั่งมันจะแบบ grab <laughs> อย่างเงี้ยโอเคป่ะทีนี้ตัว D ก็เหมือนกัน อ่ะตัว D เช่นคำว่า dad อ่ะ dad พ่อเสียงทั้งตัวแรกและตัวสุดท้ายเลย มันจะเป็นเสียง dad เห็นปะ dad แต่ว่าไอ้ตัวแรกอะไอ้ตัวพยัญชนะต้นอะส่วนใหญ่ไม่ต้องไปเน้นอะไรมัน trick ของมันจะอยู่ที่ตัวสะกดมากกว่า เพราะแบบถ้าเป็นคนไทยออกเสียงมันก็จะเป็น dad ใช่ไหมแต่เสียงภาษาอังกฤษ dad dad ให้ออกเสียง d ไปด้วยเบาๆนะคะอ่ะถัดมาเสียงของตัว F <laughs> F คนไทยเราพูดว่า F <laughs> ใช่ไหมเช่นคำว่า golf อ่ะลงท้ายด้วย F golf golfer เออ golfer แต่อย่าไปออกเสียงแบบนั้นนะเสร่อมาก <laughs> อย่าไปออกเสียง golfer นะ ออกเสียง golf แล้วก็ นิดหนึ่ง golf golf นะคะเอออันนี้คือเสียงของ F ไม่ใช่ golf ถ้าเป็นคนไทยแบบ golf ไปตีกอล์ฟถุงก๊อบแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะถัดมาตัว J ตัว J jam คำว่า jam เนี่ยคือจอจานของคนไทยกับจอจานของฝรั่งเสียงมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นจอจานที่เป็นคำว่าจานเลยของเราอ่ะคือจอจานใช่ไหมให้ทุกคนนึกถึงว่าถ้าคนไทยพูดคำว่าจานก็จะเป็นจาน แต่ถ้าฝรั่งพูดคำว่าจานก็จะเป็นจาน <laughs> เออ นี่แหละคือความต่างนะคะ ให้สังเกตว่าเสียงอ่ะมันต่างกัน จริงๆ ถ้ามาเขียนคำว่าแจมคำว่าจานให้มันเป็นแบบเทียบไทยอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก สิ่งที่มันต่างกันก็คือเสียง ถ้าอ่านแบบไทยๆก็คือแจมใช่ไหม อาจจะมีใครชื่อแจม แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันจะเป็นแจม สมมุติคนไทย เอ้ย สมมุติฝรั่งเรียกชื่อคนไทยแล้วกัน ชื่อคนไทยที่เป็นจอจานอ่ะ ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะไม่ใช่แบบคนไทยเรียกอ่ะ มันก็จะเป็นแบบแจ็ค แจม รูปปากแล้วก็การออกเสียงมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ถ้าเกิดว่าปรับได้มันก็ดี มันจะทำให้มันคมมากขึ้นในการที่เวลาเราจะใช้พูดเวลาจะออกเสียงอะไรเงี้ย ถัดมาตัวคอควายก็จะเป็นเสียง k k นั่นเองเช่นคำว่า book เช่นคำว่า cook เห็นไหมมันก็จะมีเสียง k อยู่ข้างหลังอ่ะถัดมาตัว L คนไทยเราจะเรียกว่าไม่ N ก็ L L แบบวอลแหวนเลยอะเพราะงั้นให้จำใหม่นะคะ ให้จำเป็นเสียง L L ที่มันแบบมีลิ้นนิดนึง ก็เช่นคำว่าเช่นคำว่าอ่ะคำนี้อ่านว่า girl เห็นไหมมันจะมีเสียงเออเออแต่ถ้าเราให้ตัวลอลิงเนี่ยมันเป็นเสียงแบบที่คนไทยคุ้นเคย เขาจะออกเสียงว่าเกินหรือไม่ก็ girl boy เด็กผู้ชาย girl เด็กผู้หญิงอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่า boy เด็กผู้ชาย girl เด็กผู้หญิง ใช่ไหม เพราะงั้นอันนี้ให้จำใหม่ มันจะต้องแบบออกเสียงใหม่อ่ะ เออ ออกเสียงให้มันถูกต้องนะคะ ก็จะเป็น girl ลองฝึกฟังแล้วก็ลองฝึกพูดตาม เดี๋ยวมันจะได้ เพราะว่าไอ้คำนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดออกมาได้อะมันจะมีอีกหลายคำเลยที่มันจะออกเสียง pattern ประมาณนี้ แนวแนวนี้นะคะ เช่นคำว่า girl world แล้วก็ pearl เห็นไหมมันจะแบบเสียงมันเหมือนกัน pattern เสียงจริงๆไม่ต่างกันเลยนะคะ เพราะงั้นออกเสียงให้มันถูกไปตั้งแต่ต้นนั่นแหละดีแล้วนะคะ ลองไปฝึกออกเสียงกันดูอ่ะถัดมาถัดมาอ่ะถัดมาอันนี้เป็นเสียงตัว M ใช่ไหมเสียงมอม้า แต่มอม้าของเขาอ่ะมันก็จะเป็นเสียงอืมเช่นคำว่า mom mom ถ้าเป็นคนไทยออกเสียงก็คือแบบ mom แต่ถ้าเป็นเสียงของฝรั่งก็จะเป็นแบบ mom มีเสียงอืมด้วยอ่ะ mom m o m mom เนี่ยเขียนได้สองแบบนะ เขียน mum ก็ได้นะคะ อ่ะ ถัดมา sun มันจะมีเสียงอืมเนเออ มันจะเป็นเสียงมแล้วก็เสียงเนแต่ว่ามันจะออกเสียงแบบ mum mum แล้วก็หยุดอ่ะ แล้วก็ sun sun มันจะมีแบบอืมด้วยนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเทียบตัวเขียนอ่ะ มันไม่ยากหรอก สิ่งที่ยากคือเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงเป็นอะไรที่เขียนออกมายากมาก เพราะงั้นสิ่งที่กันอยากจะย้ำก็คือเสียง เสียงเป็นอะไรที่สำคัญมาก เนี่ยอย่างคำว่าแจมมันเนี้ย เออ อันนี้เราเขียนเทียบออกมาจากเสียงของภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่สุดท้ายพอคนไทยมาอ่านก็อ่านแจมอยู่ดี เพราะงั้นเราเทียบได้แต่เราต้องอ่านให้ถูกด้วย คือเทียบเป็นไทยได้ แต่อ่านให้มันเป็นภาษาอังกฤษด้วย ต่อมาตัวเสียงตัวพอพาน อันนี้ก็จะเป็นเสียง p เช่น pen เห็นไหมคำว่า pen อ่ะ มันมีตัว n ด้วย ตัว n ข้างหลังก็จะออกเสียงไปด้วย pen แต่ถ้าคนไทยเป็นไง pen นี่คือแบบไทย อ่ะ ถัดมาตัว r เสียงของมันจะเป็น r r แบบ r r เสียงของมันมันจะมีในคอนิดนึง แต่ว่าจริงๆ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะออกเสียงเป็นเหมือนคนไทยได้ สำเนียงของฝั่งอังกฤษอะค่ะ มันจะเป็นเสียงแบบไม่ต้องเน้น r สมมุติคำว่า car ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะชอบแบบเสียง r อะไรอย่างเงี้ยเยอะหน่อย car แต่ฝั่ง UK หรือว่าฝั่งอังกฤษอ่ะเขาจะออกเสียงแบบ car ได้เลย car แบบคนไทยได้เลยก็คือไม่ต้องใส่เสียงไอเนี่ยไม่ต้องใส่เสียง r อันเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่แค่จำให้ได้ว่ามันคือเสียงของรอเรือ เวลาเราเทียบอ่ะเห็นแบบคำขึ้นต้นเป็น R มาแล้วเนี่ย ก็จะได้พอแบบเดาได้แล้วว่า อ๋อ อันเนี้ยมันต้องเป็นรอเรือเลย อันนี้ไม่รู้อะไร ใส่บล็อกมันไปก่อน อันเนี้ยนอหนูแน่นอน อ่ะ ทีนี้มาต้องมาเดากันว่าแบบตัว U มันจะออกเสียงอะไรวะ เสียงสระอะไรวะ อะไรเงี้ย แต่คืออย่างน้อยอ่ะ มันทำให้เราผสมคำได้ เริ่มที่จะสะกดคำได้แล้วว่าแบบมันเป็นรอเรือนะ มันเป็นนอหนูนะอะไรเงี้ย อ่ะ มาสองตัวสุดท้ายก็คือเป็นเสียงของทอ เช่นคำว่า team จะเห็นว่าเวลาออกเสียงจะเป็น Team มีเสียง m เห็นไหม ซึ่งกันอะไม่ได้ออกเสียงแบบทีม ทีม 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 ทีมคือกันไม่ได้ออกเสียงว่าทีมเลย แต่จะแบบ team จะมีเสียง ให้จำเสียงไปนะจำเสียงไปเลยว่าเป็น team team อันเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นใช่ไหม ถ้ามันทำหน้าที่เป็นตัวสะกดก็เหมือนกันเลย ออกเสียงเดียวกันนะคะ มันจะไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นพยัญชนะต้น หรือว่าตำแหน่งที่เป็นตัวสะกดอ่ะ มันเสียงเดียวกันหมด ถ้ามันเป็นตัวสะกดใช่ไหม เช่นคำว่า cat เลยง่ายๆ มันจะเป็น cat k แล้วก็ a แล้วก็ t cat นั่นเอง อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องสระนะคะ เพราะงั้นเอาตอนนี้ก่อน จะเห็นว่า cat คำนี้ถ้าเป็นคนไทยเราออกเสียงว่า cat แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเสียง cat ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันกับเสียงของตัว D ตัว D ด้านบนเมื่อกี้ เห็นไหมดอเด็กอะถ้าเป็นของดอเด็กคือ dad อันนี้ cat ถ้าเป็น D คือมันออกเสียง d แต่นี้ t นิดเดียวนะคะ ไม่ต้อง cat <laughs> โอเคป่ะ อ่ะ สุดท้ายก็คือเสียงของ Z หรือว่า Z เป็นเสียงทำนองเดียวกันกับตัว B D M เป็นเสียงหนักๆเหมือนกัน เช่นคำว่าอะไร เช่นคำว่า zebra zebra ก็คือ Z นั่นเอง มันเสียงเหมือนผึ้งอะทุกคนแบบ Z เพราะงั้นเวลาฝึกตัว Z ที่เป็น Z C Z อะมันจะต้องเป็น Z Z นะคะ มันจะเป็นเสียงแบบเหมือนผึ้งเนี่ย อันนี้คือความต่าง เพราะงั้นถ้าถามว่าเทียบเสียงอังกฤษเป็นไทยยังไงก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษขึ้นหรอกหรืออะไรเงี้ย ส่วนตัวกันไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะว่าถ้ากันไม่รู้หลักการนี้ กันไม่รู้หลักการแบบนี้ กันไม่มีทางอ่านภาษาอังกฤษออกหรอก เพราะว่ากันก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเรียนแบบเรียนกับครูเจ้าของภาษานึกออกไหมฉันเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งอะทุกคน ฉันก็ไม่มีโอกาสไปเรียนแบบว่าอะไรที่มันเป็นแบบโฟนิกอะไรตั้งแต่เด็กๆหรอก ฉันก็เริ่มต้นจากอันเนี้ยเพราะงั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้การเริ่มต้นกับภาษาอังกฤษได้ แล้วกันก็เอามาแชร์กับทุกคนนะคะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยกันจะมาสอนเพิ่มในเรื่องในตัวอื่นๆที่เราไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่ในเนี้ยทุกคนแคปไว้ได้เลย เอาแค่ตัวนี้ก่อน แล้วออกเสียงมันให้ถูกก่อน แล้วพอเราออกเสียงถูกต้องอ่ะ หลังจากนี้มันจะสนุกแหละหลังจากนี้มันจะเรียนแล้วมันรู้สึกแบบฉันเข้าใจแล้วแบบเรียนด้วยความเข้าใจอ่ะมันก็ต้องสนุกอ่ะเนาะ ออกเสียงให้ถูกต้อง พอเริ่มไปผสมกับสระเริ่มแบบเกิดออกมาเป็นคำได้มากขึ้น แล้วจนไปถึงแบบเอ้ย ฉันเริ่มอ่านคำนี้ได้ เห็นคำนี้ปุ๊บ เอ้ย อ่านออกมีเสียงในหัวแล้วอะไรเงี้ย มันจะสนุกมากเลย เพราะงั้นวันนี้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ <laughs> แบตหมดแล้ว โอเค ก็ถ้าอย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย